ฝรั่งขโมยของเว้ย
ฮะ
ฝรั่งขโมยของที่ tops
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raywest นะครับวันนี้ก็มาขับ Grab อีกวันหนึ่งนะครับแก้ตัวนะแก้ตัวสำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่ ออกมาล่าทิปแล้วได้ทิปน้อยนะครับวันนี้น่าจะขับถึงประมาณห้าทุ่มเลยนะแล้วตอนนี้ผมลองกลับมาใช้กล้องเดิมนะครับเป็น GoPro ห้านะครับชอบเสียงมันมากกว่านะแล้วก็กันลมอะไรเงี้ยผมว่าดีกว่า เอาละครับเพื่อนๆได้งานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับเป็นงาน Grab Express Shop นะครั้งแรกของผมนะครับบางปอซอยสี่เลยนะเว้ย เอาอ่ะ ยี่โคตรไกล อ่าไปรับที่ tops นะครับไปลองดูนะ อันนี้ก็ครั้งแรกของผมนะครับ อ่าฮะตอนนี้เรามาถึง tops แล้วนะครับ เดี๋ยวไปถามพี่เขาก่อนแล้วเราเป็นกระเป๋าแกร็บเล็กด้วยนะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับดูก่อนสวัสดีครับแกร็บครับพี่
Grab Express นะพี่
Grab Express ครับพี่
อันนี้เลย ไปบางปอใช่ไหมพี่
ใช่ครับบางปอ
ซอยสี่ อันนี้พี่ไปถึงก็โทรหาลูกค้าไอ้เจ้านี้มันจะ ผมไปส่งอยู่เมื่อวานนี้
ครับ
มันจะออกมารออยู่หน้าบ้านเลยพี่พอโทรปุ๊บ
โอเค
ขึ้นไปทางไอ้เข้าทางเซเว่นนั่นพี่
เข้าเซเว่น
น่าจะใช่
ครับ
ถ้าไม่เจอก็โทรหาพักเดียวเลยนะพี่
ครับ
โอเคครับ
แล้วผมต้องกดอันไหนพี่อันนี้ครั้งแรกเลย ผมพี่ไม่รู้เนาะ เอาอันนี้แล้วกัน แล้วก็ confirm pick up ใช่ไหม
เอ็นสามหก แปด ครับผม
เอาต้อง collect
ถ่ายรูปถ่ายรูปของครับ
โอเค
นี่อันนี้จะเป็นเบอร์โทรลูกค้านะพี่ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรลูกค้าที่อยู่ถ้าพี่ไม่เจอก็พี่
โอเคครับ
search คำว่านี้ได้เลย
พี่ที่เป็น doorway ประตู
เอ้ยไม่ใช่ search นี่นะพี่
วิลล่าเอฟสันติสุขโอเคครับได้ครับพี่
เนี่ยพี่ อันนี้พี่ได้รับออเดอร์แรกเลยเหรอ
ใช่เพิ่งเพิ่งเคยรับงานนี้ด้วยพี่อันเนี้ย
ได้กี่บาทเนี่ยพี่นี่แบบออเดอร์นี่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
ได้เยอะอันนี้
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับ มาฮะ อันนี้ ถือว่าเป็นงาน Grab Express ของผมครั้งแรกนะครับ ก็คือที่สมุยมันจะไม่ค่อยมีงานแบบนี้นะ ไม่ค่อยมีเลยแหละแล้วก็เดี๋ยวดูนะเอาไปหมดหรือเปล่าน่าจะหมดนะ ผมมี
เช็ค เช็คตรงนี้ก่อนนะพี่
อ่า ครับ
ให้ แอล พี เช็ค
อ๋อเช็คสินค้าเหรอครับพี่
ใช่ครับว่าครบไหม
โอเค
ดี แอล พี โรติ๊ก แอล พี รถตู้ได้จ้ะ ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
รอแป๊บนึง
ครับ
ถ้าเป็นพวก Express อะพี่พี่ต้องให้เขาเช็คก่อนแต่ถ้าเป็นพวกหมาดพี่เอาไปได้เลย
ต้อง โอเค
เพราะว่าอันนี้ต้องให้พี่เซ็นด้วย
ได้ฮะ
ฝรั่งขโมยของเว้ย
ฮะ
ฝรั่งขโมยของที่ tops
เฮ้ย
เขาอีให้เขาอีทุกจับไปวีหรือเปล่าบันเบื่อ
มาก็จับถ้าไปโรงไปโรงพักกัน
ไปโรงพักเลย
ถ้าไปโรงพักกันคือต้องยืนจับอย่างเดียวบอกไม่มีก้องเก่าไม่เก็บก้องเก่าเลยซึ่งถ้าแกกับปฏิตอนนี้แกแก่หมาเขานี่
เกลบประเทศแล้วมา
ใจวันจันทร์นี่แกต้องกลับปาปาติแกเร็ว
อ่า
แต่บัดตัดปัดปัดปวดมันหมดแล้วมันกลับหมดแล้วกันเนี่ย
แล้วมาขโมยของเฉยเลย
สองศูนย์เก้า
นี่เดี๋ยว
เคสนี้ยังธรรมดานะสู้เคสอันนั้นไม่ได้นะที่มันเอาทีละห้าพันห้าพันนะ
ยอดอะเหรอพี่
ใช่คนไทยนี่แหละพี่ขโมย
ไอเนี้ยปันไอนี่ปันกว่าบาทแต่ไอคนไทยยังจับไม่ได้ทีนี้
อ๋อคนไทยฮะ
สามรอบแล้วพี่รอบละประมาณห้าหกพันทั้งนั้นเลยเดินออกแบบหน้าตาเฉยเลย
อ๋อ อ่ะ
คนแบบแต่งตัวแบบมีฐานะด้วยนะพี่ที่ขโมยอะแบบแต่งตัวดูดีอะพี่
รอรออยู่เหมือนกันนะ
อ่ามาเนียนแล้วนะ
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก คนนี้น่าจะไม่ยอมความแล้วแบบเพราะว่าสามสี่รอบแล้วเอาไปเยอะแล้วคนนี้จะให้เข้าคุกอย่างเดียวถ้ามา
ครับ
มาจากผมผมมาพี่ตอนนี้เริ่มสมบูรณ์แล้ว
เพราะเรา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาเพราะว่าเขาเขาเขามาอยู่
ผมต้องเซ็นอะไรไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยว
ขอบคุณครับเรียบร้อยนะพี่นะใบนี้
อันนี้ของเขาก็
ครับ เรียบร้อยนะพี่ครับ เราเอาไหนไปก่อนดีเอานม นมน้ำ พวกนี้ กรีกโยเกิร์ตโอเค เดี๋ยวอันนี้ต้องจัดใหม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันยัดได้อยู่แล้ว นม น้ำน้ำกับนม เข้าช่องพอดีเลย อันนี้เป็นแบบนี้ จัดเรียงดีๆอ่ะ ไม่ยากครับผมว่าพอพอดีกระเป๋าเรา อันอื่นมันน่าจะทับซ้อนกันได้นะ อันนี้ช่องนี้แล้วกัน ช่องนี้ได้อีกอ่ะพอดีอันนี้เดี๋ยวค่อยมาวางไว้ตรงข้างบน อันนี้ตรงนี้ก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้อ่าโอเค แล้วก็สามอันนี้ ของเราจะใส่ไงวะเนี่ยอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ สลับพันปลาได้เปล่าวะ ได้อีกสักอันหนึ่งโอเคเห็นไหมสี่อันแล้ว อันนี้ช่องนี้ได้ไหม ไม่ได้ ปิดทับไปข้างบนอย่างนี้แล้วกัน โอเคใกล้เคียง ต้องอย่างนี้สิเออสลับฟันปลา อ่ะพอดีกระเป๋า ปิดปั๊บ ครบ โคตร work ตุงกระเป๋าเลย มาดูกันครับส่งกี่กิโลนะฮะ สิบเจ็ดกิโลนะครับยี่สิบสี่นาที ได้นะ ออเดอร์นี้น่าจะประมาณ สี่สิบรวมรวมแล้วสี่สิบนาทีนะครับได้ร้อยเจ็ดสิบหก ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะ คุ้มนะครับคุ้มอยู่ แล้วก็ไปลุ้นงานแถวนู้นนะเพราะว่าแถวนู้นก็มีงานเหมือนกันนะครับ ไปฮะเดินทางกันเลยครับยี่สิบสี่นาที ถือว่าก็ดีนะครับได้เอากล้องตัวนี้มานะเพื่อนๆได้ยินชัดด้วยแล้วก็ได้มุมที่คุ้นเคยนะครับ กล้องตัวใหม่เดี๋ยวผมอาจจะต้องซื้อไมค์ไมค์แยกนะ อาจจะใช้ไมค์ไวเลสอะไรเงี้ย เออเพื่อนๆผมรู้แล้วผมลืมอะไร <laughs> โอ้โห ผมลืมใบอันนั้นอ่ะไม่รู้ว่าต้องใช้หรือเปล่านะครับใบที่เขาเช็คอ่ะเออเพราะว่ามันมีที่อยู่ลูกค้านะ ที่วิลล่า F สันติสุขครับผมจำได้ละวิลล่า F สันติสุขนะครับแต่มันมีเบอร์โทรลูกค้าไว้นะฮะ จำไม่ได้นะฮะ ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆผมสามารถดูจากกล้องได้ไง ว่าตอนนั้นถ่ายไว้อยู่นะอาจจะต้องซูมดูว่ามีเบอร์หรือเปล่านะแต่คงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่าลูกค้าจะออกมายืนรอนะ เดี๋ยวไปดูกันครับซอยเซเว่นโอเค แค่นั้นแหละเออก็เข้าถูกแล้วแหละไม่น่ามีปัญหานะ แค่ใบนั้นเองนะตอนแรกก็นึกอยู่ว่าใจหายเอ้ยมันต้องใช้หรือเปล่าวะ <laughs> ขอโทษนะครับ tops ผมลืมนะ <laughs> นี่ก็ขับมาไกลมากแล้วนะครับเพื่อนๆ ยังเหลืออีกตั้งห้ากิโลนะครับโอ้โห อีกเจ็ดนาทีนะ อันนี้คือเลยเลยแม่น้ำมาแล้วนะเราจะเข้าสู่เขตบางปอนะครับอีกนิดเดียวที่อยู่ลูกค้าคืออีกนิดเดียวคือขึ้นเขาไปหน้าทอนนะที่ฝั่งที่เป็นท่าเรือนะครับถ้าได้งานแบบนี้ตลอดนี่โอ้โหขับเพลินมากนะครับจริงๆ โคตรมัน เอาละมาต้นซอยแล้วนะครับ <laughs> ใกล้ถึงแล้วโหข้างหน้าเป็นเขาหมดเลยอ่ะ ใช่ปะเนี่ย เราต้องขึ้นหรือเปล่าวะ อีกหนึ่งกิโลนะครับ เฮ้ย นี่ขนาดต้นซอยยังหนึ่งกิโลนะ เอาไงเนี่ย น่าจะประมาณตีนเขาหรือเปล่า เพราะเราเลี้ยวขวาข้างหน้าเราไม่ได้ตรงไป ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นพี่แก๊ปหรือเปล่าเนี่ย ที่ถ่ายรูปหรือเปล่า <laughs> เห็นแบบเป็นรถมีเสาด้วยนะตอนแรกผมก็ลงทะเบียนไปนะครับแต่ว่าไม่ได้นะฮะอาจจะเพราะว่าไม่ได้ขับบ่อยนะ อ๋อนี่ไงสันติสุขลักชัวรี่วิว ทางขวา ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาตรงนี้นะฮะ ก่อนหน้านั้นเคยเคยเคยขึ้นเขาอยู่ทีนึงนะ อันนั้นคือโหดมาก เฮ้ย ซ้ายนี้ซ้ายนี้ โอ้เกือบเลย อ่า ไฟสีเหลือง ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นหน่อยนึงอะครับ ดูจากแมปละ ขึ้นหน่อยนึงนะฮะ โอ้โห ข้างหน้าเป็นเขาหมดเลยนะฮะ เออสวยนะ สวยนะ นี่นะ อืม Yes.
Jacqueline Jones.
Jacqueline, yeah.
Aha.
<laughs>
Good, good.
Right on time. Okay.
Sawadee krap.
ครับ Yeah.
Mm. So we better take it back. Better take it back.
I can put it in your car. Also, how are you?
Is this ours as well?
Yeah, yeah. All of this.
Oh, all of this.
Yes.
Do you want to follow us to the top?
Yeah.
So to there, uh, to the top, Bong, Bong Kao and Kwa.
ทางขวานะครับ โอเคครับ โอเค มาเจอลูกค้าพอดีนะ ปึ๊บ ออนขวา เราก็น่าจะอันนี้นะ นี่เพราะว่าตรงนี้ไม่มีรถอยู่ เขาเพิ่งออกมาหรือเปล่า เยี่ยม
Oh, okay. I'm there then.
ครับ
I'll do it, yeah.
โอเคครับ
Thank you.
Thank you.
Okay,
Okay, this is all.
Oh, okay, good. So, I get this one, this one.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you, ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไปกันต่อเลยฮะ ก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะ ไม่รู้ว่าโดนหักหรือเปล่านะครับ หรือว่าหักไปแล้วนะ ถึงโชว์ยอดแบบนี้นะครับ Grab Express นะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่า ได้ร้อยเจ็ดสิบสี่เต็มๆนะครับ โอเคอยู่ โอ้ วิวตรงนู้นโคตรสวย สวยมาก เนี่ยถ้าลงตรงนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นนะ เพราะฝั่งซ้ายมือเป็นเกาะพะงันนะครับ เราอยู่สมุยนะ นี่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 ฝั่งนี้ต้นไม้บังนะนู่น โอ้โหสวยมาก ต้นมะพร้าวคือเรียงกันอย่างเงี้ยเลยเรียงเรียงเรียงตรงต้นทะเล โอเค เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะครับ <laughs>